มาค่ะรับอะไรดีคะ
อันนี้คืออะไรครับ
ตอนนี้เอาลองอันกลางนะคะอย่าเพิ่งอันนี้นะคะสีกลางเป็นในส่วนของนมนมนะคะ ไอติมนมนมอะไรโดนอะไร เล่นตามบทก่อน
หนีบมือ
จริงปะเนี่ย
ไม่จริง
อันนี้นะคะที่คุณ
ชอบแกล้งให้ตกใจ
อัครกิจเขาตัดนะคะ เป็นในส่วนของรสชาไทยค่ะ คุณรับอะไรดีคะสีเขียวเป็นซูการแอร์บรูนะคะ สีชมพูนี่เป็นในเรื่องของนมเย็นนะคะ
ไปฝั่งโน้น
อันนี้นะคะเป็นกระทิงแดงวอดก้า อันนี้ลูกค้าของเราทานเรารู้สึกว่าชอบไหมคะสีเขียวเป็นรสอะไรคะ
ไม่ทราบค่ะกินแล้วดีดมากเลยค่ะ
สุดการแอปเปิ้ล
เป็นในเรื่องของรสซูการแอร์บู มียาคูบีบู
อยากรู้
ไม่ทราบว่าสีเขียวนี่มันเป็นอะไรคะ
มี อ๋อกระทิงแดงวอดก้าค่ะ กระทิงแดงวอดก้านะกินแล้วดีดมากเลยนะคะ ตอนนี้
อะไร
ให้ซูมที่แขนของพนักงานนะคะ ให้ซูมที่แขนพนักงานล่ำเวอร์
ช่วยดูต้นแขนของพนักงานนะคะ
พ่อค้าแซ่บ
บอกเลยว่านี่คือสาเหตุที่อยากกินไอติม
ตักเสร็จอยู่เงี้ย ตักเสร็จอยู่เงี้ย
พ่อค้าแซ่บไหนเจออุบัติเหตุแบบเมื่อกี้
นี่
อุ้ยสวย
อันนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของรสชาติชาไทยนะคะ
นี่ไง
เป็นไทยทีนะคะ นี่ลูกค้าของเราประเดิมคนแรกแล้ว
นั่นน่ะ
อาชีพใหม่ของสองคนนี้นะสองผัวเมีย
8 ลูกแล้ว
กินคนเดียว8 ลูกแล้ว ตักปั๊บกินตักปั๊บกินหมด
ไปแล้วครับ เอาอะไรต่อ
คุณหมีเอารสอะไรดีคะ
ผมอยากกินเนี่ยปีโป้
หมีชะแลง
มี
อันนี้นิ้วอีก
โอ้โห ผมอยากกินอันเนี่ย
วันนี้ได้
อันนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของ
สุกัส
ไม่ใช่เป็นบีโวใช่ปะ
ไอ ยาคูยาคู
ในเรื่องของอะไรคะ
ไฮลักซ์วีโว่
โยเกิร์ตบลูเบอร์รี่
ไม่ทราบว่ามี choc chip ไหมคะ
choc chip หายเอ้ยไม่ใช่ค่ะ choc chip มีค่ะแต่หายไปไหนไม่รู้นะคะ
กำลังจะเล่นเลย
ไม่ควรพูดติดกันนะคะ
choc chip หายไปนะคะ ส่วนถ้าเกิดเป็นสีเขียว plain ๆอันนี้ก็จะเป็นซูการแอร์บูนะคะ แต่ถ้าเป็นสีเขียวแล้วมีเม็ดเม็ดช็อกโกแลตนั่นจะเป็นในเรื่องของ mint chip
ตอนนี้ผม
หายเหมือนกันค่ะ
เหมือนอยู่ในคุกอะกำลังมีผู้คุมตักข้าวให้กินอยู่
เออผู้คุมตัดค่ะเออมึงเหมือนคนคุก นี่ค่ะพ่อค้าแซ่บของเราอาชีพใหม่ของคุณเบนอาร์ธรกิจนะคะ
มาไม่ได้เลย
ส่วนสีภรรยานะ
ถามได้ปะถ้าถือว่ามีพ่อค้าอย่างเงี้ยมาขายไอติมจริงๆ
จะซื้อไหมเมนเมน
เจนจะซื้อไหม
ซื้อพ่อค้าด้วยได้ป่ะแต่คงไม่ได้แล้วเพราะพ่อค้านั้นเมียท้องแบบโกติแล้วนะคะ ยืนกินไอติมไป8 ลูก สังเกตให้ซูมที่ท้องของโกตินะคะ
ไม่ได้ท้องค่ะกินไอติมเยอะ
แค่กินไอติมไป 8 ลูก
หมี
อ่ะเราตัดเข้าโฆษณานะคะ พบกับช่วงหน้าของพ่อค้าแซ่บใหม่ได้ในโอกาสหน้านะ
นี่ไง
นี่คือวิธีการกิน
คะคือ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะร้านไอติม
ผู้สนับสนุนรองใจดีของเรา ไอติมตู้อาร์ตช็อปนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อะไรอีก
ชอบได้ถ้าคุณอยากกินพ่อค้าแซ่บ
ถูกต้อง
ข้างล่างมีอะไร
มากินต่อคอติดได้ละ
ข้างล่างมีสีฟ้าพี่